จองตัวไว้แล้ว อย่างนี้ช่วงหาเสียงเลือกตั้งนี่พูดได้นะผมไม่ได้ระบุคน คือผมก็เลยนั่งลงไปเจอนิมิตเฮ้ยมันจองตัวล่วงหน้าเลยคนนี้ไม่ตายนี่นะไม่เห็นตัวเขาอยู่ในนรกแล้ววะ
อ่ะ
มีมีมีอันนี้เราพูดไม่ได้มีอยู่
มีใช่ไหมคะ
แต่หลายคนหลายคน
เราอย่าพูดค่ะเดี๋ยวเราติดคุกค่ะ
หลายหลายคนไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุคนใดคนหนึ่งหลายคน
ค่ะ
อ่ะอย่างอย่างคนที่ตายไปแล้วก็มีก็ก็ลงไปเจอเหมือนกัน
อืม
ก็เขาก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
คือจริงๆเข้าใจอยู่ว่าบางทีอยู่ในตำแหน่งเนี่ยมันเขาโกงกันแล้วก็ต้องโกงเออเนี่ยข้ออ้างส่วนใหญ่จะเป็นข้ออ้างแต่สมมติว่าเป็นทหารตำรวจก็ได้เฮ้ยเขาโกงกันแล้วฉันไม่โกงฉันก็เป็นฉันก็อยู่กับไม่ได้ ก็ต้องไหลตามน้ำพวกนี้ก็บาปหมดนะพวกไหลตามน้ำก็บาปหมด
อืม ค่ะ
ก็ถ้ารู้เห็นก็อยู่เฉยๆก็ไม่ต้องไปร่วมแจมกับเขา
อย่าไปแบบไหลตามเขา
<laughs> พวกนี้ก็นั่นแหละทำให้มีวิกฤตเออแบบ บางทีไร้บ้านอะไรที่อยู่ไร้อะไรคือมันไม่ใช่โดนเรื่องเงินอย่างเดียวน้ำพูดถึงสิ่งข้อที่สี่ต่อไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราติดคุกกันสิ่งข้อที่สี่มุสาหลอกลวงชาวบ้านวจีกรรมทั้งหลาย
อืม ค่ะ ข้ามเลยค่ะ
มันไม่ได้แค่มุสาอย่างเดียวนะอย่างคนการด่าทอคนอื่นอยู่ในกรรมบทสิบด่าทอพูดเหน็บแนมพูดอะไรเนาะ
แค่คิดในใจค่ะอาจารย์แบงค์
มันก็อาจจะไม่ได้บาปเท่าไหร่มันมีเลเวลอยู่ถ้าพูดออกมามันเป็นกายกรรมแล้วไง
เออ
มันพูดออกมาด้วย
เราจะด่าคนนี้แหละเราโกหกคนนี้แหละแต่โกหกในใจ
ถ้าเกิดกลับชาติมาเกิดจะต้องเจอสามีด่าเราเจอพ่อแม่ด่าเราเจอเพื่อนด่าเราคือมันจะเป็นกรรมที่ต้องมาใช้เจอคนที่มันกดขี่ด้วยคำพูดพูดเหน็บแนมเราคืนบ้างเพราะว่าเราเคยมีวจีกรรมกับคนในอดีตชาติเยอะชาตินี้ต้องเจอคนกดขี่ด้วยคำพูดเยอะเหน็บแนมเราเยอะถ้าถ้าเกิดใครมีวจีกรรมทางนี้มาในอดีตชาติหรือชาตินี้เถียงพ่อเถียงแม่อันนี้ไม่ได้พูดแค่มุสาอย่างเดียวนะครับมันมัน
ค่ะ อืม อ่า เถียงพ่อถึงแม่ด้วย
เออก็ก็จะทำให้ได้คู่ที่ไม่ดีหรือได้คู่ที่เถียงเราคืนอะไรอย่างเงี้ยสารพัดที่ทำให้เจ็บเจ็บช้ำน้ำใจให้สวดมนต์บ่อยๆแก้ได้แล้วเราไม่ต้องไปเหน็บแนมใครอีกแล้วก็อย่ามุสาถ้าไม่จำเป็นนะแต่เรื่องมุ
ค่ะ อย่ามุสาถ้าไม่จำเป็น
มุสาเล็กมุสาน้อยก็ไม่ได้บาปเท่าไหร่แต่ว่ามุสาเพื่อเป็นอทินนาเนี่ยเข้าใจไหมครับมุสาเพื่อเป็นอทินนามันโดนสองเด้งนะมุสาเพื่อหลอกทรัพย์เขามันไม่ได้แค่มุสาอย่างเดียวเหมือนอนาทานเหมือนอะไรเงี้ยฮะตอนนี้ใช้กรรมอยู่ในคุก
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ก็ก็คือเป็นหลอกเอาทรัพย์ด้วยแล้วมุสาเอาบัตรเครดิตไปเนี่ยเห็นไหมก็ถือว่ามุสาก็เป็นอทินนาโดนสองเด้งนะโดนไปแล้วฮะให้อภัยเขาหรือยัง
เออ ค่ะ ใช่ ให้แล้วไม่เห็นมันจะไอ้นี่สักทีเลยไม่หรอกความดีทำยาก
<laughs> เอาเหรอเหรอ นั่นนะครับก็คือคนที่คนที่แต่จริงๆมุสาเนี่ยถ้ามุสาจริงๆแล้วมันจะโดนศีลข้ออื่นพ่วงมาด้วยนะมัน
ไม่เป็นไร มันจะแบบว่าติดมา
ใช่มุสาเป็นศีลข้อสามก็ได้เพราะว่าอ่ะหลอกไม่ให้รู้ว่ามีเมียน้อยไงก็มุสาแล้วก็กาเมฮะ
อืม โดนสองเด้งเลย
ใช่โดนสองเด้งมุสาเพื่อเป็นอทินนาก็มีฮะมุสามันไม่ส่วนใหญ่จะไม่เจอว่ามุสาอันเดียวอะครับคือ
ค่ะ จะเจอหลายอัน
ใช่ก็คือมุสามันต้องมีอันอื่นมันจะพัวพันไปหมดมุสาแล้วเป็นสุราอย่างเงี้ยไปไหนมาเออไปไปประชุมจริงๆกินเหล้าหึงเลยอ่ะก็คือเป็นมุสาเพื่อสุรามุสาเพื่อไปทำแท้งมาแล้วก็โกหกปิดบังพ่อแม่มุสาเพื่อฆ่าคนมุสามันมัน
ค่ะ ไปกินข้าวแต่จริงๆไปกินเหล้ามา ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วผมถ้าพูดถ้าคิดตามแล้วก็จะแบบมุสามันก็ต้องมีศีลข้ออื่นมาเกี่ยวด้วยนะครับอันนี้คนส่วนใหญ่ที่เกิดมาเอ่อมีวจีกรรมเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดมาเป็นมีปัญหาทางช่องปากด้วย
อืม
เอ่อฟันผุ
ปากแหวงเพดาน
หินปูนปากเหม็นปากแหว่งเพดานโบอะไรสารพัดอะที่มันต้องมีให้เรื่องให้ต้องถอนฟันตลอดเวลา
อ๋อ เออ
เออหรือฟันหมดปากหรืออะไรสก่อนตอนหนุ่มๆสาวๆอาจจะด่าคนมาเยอะ
ก่อนวัยใช่ไหมคะ
เออฟันหมดปากก่อนวัยก็อาจจะด่าคนมาเยอะเป็นเลิกโรคเหงือกโรคอะไรเยอะมากหรืออะไรที่มันเกี่ยวช่องปากพูดอะไรก็ไม่มีความเชื่อถือหรืออะไรนะก็จะเป็นอย่างนั้นอืมก็ให้สวดมนต์นะให้สวดมนต์ไล่สุนัขออกจากปากนะจะจะจะดีเอง
ค่ะ เออ
<laughs> จะดีเองแล้วก็ศีลข้อห้านะศีลข้อห้าสุรานี่ข้อสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่คนที่ทำผิดศีลข้อห้ามาสังเกตดูได้จากเด็กออทิสติก ออทิสติกออกเสียงไม่ชัดดาวซินโดรมทั้งหลายส่วนใหญ่จะเป็น
อา
alcoholism ตายมาในชาติที่แล้วแล้วกรรมยังไม่หมดนะตายคาขวดเหล้า
ก็เลยทำให้
หรือเมาเออทำให้เกิดมาสมองพิกงพิการเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นพวกดาวปัญญาอ่อนเออทั้งหลายแล้วพวกนี้จะแก้ยากหน่อยเพราะว่าถือว่ามันไม่หายขาดไงมันจะแก้ถึงผมถึงบอกว่าแก้กรรมไม่ได้เพราะอย่างนี้ไงอย่างคนแขนขาดไปแล้วแก้กรรมให้แขนงอกเข้ามาได้ไหมไม่ได้นะตาบอดจะแก้กรรมให้มันตาสว่างมันก็ไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้เขาใช้กรรมไปอย่างเป็นอเป็นดาวนี่มันก็ทำให้ดีขึ้นทำให้พัฒนาดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้หายก็ถึงว่ามันแก้กรรมยากแล้วข้อสุข้อห้าข้อสุรานี่หลายคนบอกว่ามันจิ๊บจอยอุ้ยสังสรรค์มันจะบาปอะไรฮะใช่ไหม
ไม่ได้ ค่ะ
ก็มันจะมีเป็น step อยู่ถ้าเกิดสังสรรค์โดยที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็อาจจะบาปแต่เบาบางหน่อยถ้าสังสรรค์แล้วสังสรรค์แล้วไปตีเขา
ไปตีเขาเออกลับไปตีเมีย
ก็จะบาปมากหรือสังสรรค์แล้วซ้อมเมียเออจะบาปหน่อยแต่ถ้าเกิดเมาแล้วก็นอนอยู่เฉยๆก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ถือว่าบาปไหมก็บาปแต่ว่าไม่ได้เป็นกรรมของคนอื่น
อืมอย่างเงี้ยไม่ได้ ก็คือมันจะมีระดับว่าอันนี้อาจจะแบบแค่หนึ่งแต่ถ้าเกิดกลับไปแล้วทำ
ใช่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 
ทำร้ายร่างกายเมียนี่ก็อาจจะเป็นแบบ
อ่าก็จะเป็นปาณาติบาตด้วยถ้าเป็นสุราก็เป็นปาณาติบาตสุราก็นำมาสู่กาเมได้สุราก็นำมาสู่มุสาได้เห็นไหมสุนาก็นำมาสู่อทินนาได้
อืม
คือถ้าสุราข้อเดียวก็ผิดได้ทั้งหมดถ้าสุราแล้วก็ไปลักวิ่งชิงปล้นเขาขโมยเงินเมียมากินเหล้าแล้วก็พวกนี้ครับแต่ว่าผลกรรมมันไม่ใช่ว่าจะต้องรอชาติหน้าอย่างเดียวนะที่ต้องเอ้ยชาติหน้าชาติหน้าเหรอฉันชาติหน้าเหรอเอ้ยมันไม่มีจริงมั้งฉันต้องมาเกิดเป็นเด็กดาวเด็กอะไรโอ้ยมันเรื่องของอีกไกลชาตินี้ฉันขอเมาก่อนแล้วกันผลกรรมในชาตินี้ก็มีบางทีอาจจะเป็นเอ่ออัลไซเมอร์ตอนแก่หลงลมลืมลืมนั่งแล้วก็สั่นเป็น
ค่ะ ค่ะ ความจำไม่ดี
สันนิบาต
พาร์กินสัน
อ่ามันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เอ่อขายลงขายเหล้าถามว่าบาปไหมเออหลายคนประเด็นเนี้ยร้านอาหารต้องขายเหล้าหรืออะไรจริงๆถ้าเราไม่ได้กินก็ไม่ได้บาปแต่ว่าถ้าเกิดเราขายมันมันติดนิดนึงติดนิดนึงแต่ว่าถ้ายังไงแล้ว
เอาเงินนั้นไปทำบุญด้วย
มัน มันก็ล้างกันไม่ได้นะก็ต้องใช้กรรมอยู่ดีนะต้องต้องต้อง
ก็ต้องใช้อะค่ะแต่ก็ยังแบบอาจจะเบาบางลงใช่ไหมคะ
ต้องต้องใช้กรรมอยู่ในเรื่องเรื่องนี้ไม่พูดมาเดี๋ยวขอพูดรายคนดีกว่านะเพราะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟบางคนก็มันก็ต้องขายอะไรมันก็จะเพื่อการหากินแต่ว่าถือ่ว่าบาปไหมก็ก็ถือว่าบาปอันนี้ตอบได้เลยแต่บาปมากบาปน้อยก็
เออ ใช
ก็แล้วแต่
ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ
เออคืออยู่กับว่าแต่ว่าก็ตอบคร่าวๆว่าก็บาปนะครับก็อันนี้ก็สรุปง่ายๆแล้วก็ผลกรรมของสุรามันก็มีเยอะหลายอย่างทำให้แบบ
ค่ะ
ความจำเสื่อมหรืออะไรมันก็เกี่ยวสมองหมดเลยนะครับแล้วก็พวกกรรมตันทำกรรมตามทันตาเห็นก็จะมักจะแบบว่าจะเก็บเงินไม่อยู่คนที่ขายเหล้าขายอะไรมักจะแบบเงินมันจะร้อนเนี่ย
ค่ะ อืม
เปิดร้านเหล้ามันจะคือรวยรวยเป็นพักๆเออเพราะว่าเคยดูให้คนนึงนะที่เคยเขาทำผับบาร์คาราโอเกะอยู่อะเขาบอก
มันเข้ามาปุ๊บเนี่ยเงินมันก็จะออกไปเร็วมาก
ตอนที่พี่ทำพี่รวยมากนะ แต่ทำไมมันหมดเร็วมากแต่พอตอนนี้มาเปลี่ยนขายน้ำเต้าหู้เงินได้น้อยแต่เงินเก็บเยอะ
อืม
อ่ะงงไหมก็คือได้น้อยนะต่อวันได้น้อยมากแต่ว่าทำไมมันมีเงินเก็บมากกว่าตอนขายเหล้า
รายรายได้น้อย เหลือเก็บ
ทำไมตอนขายเหล้ามันได้เยอะแต่ทำไมเงินเก็บไม่มี อันนี้แหละคือผลกรรมโดนเรื่องเงินเลยอ่ะจริงๆก็ต้องลองเปลี่ยนด้วยนะเกิดขายขายขายอยู่คือมันจะรวยเพราะใครๆก็กินเหล้าสูบบุหรี่เท่านั้นนะ
ค่ะ
นะแต่ว่าคือเงินเก็บจะไม่มีมันจะเป็นพักๆมันเงินมันจะร้อนไปหมดเลยเงินมันจะร้อนใช่ใช่ใช่
มันจะต้องอยากถูกเอานำออกไปใช้อืม
นั่นแหละครับว่าอาขายทำอาชีพสุจริตมันจะเงินเก็บมากกว่าถึงจะได้กำไรน้อยอะไรน้อย
ค่ะ
แต่ว่าจะมีเงินเก็บมากกว่าก็น่าแปลกดีนะเจอหลายคนแล้ว <laughs> นะอันนี้ก็สรุปคร่าวๆแต่ว่าจริงๆมันจะมีอีกหลายเรื่องที่เป็นนรกที่ไม่ได้เกี่ยวกับศีลข้อห้าก็ก็จะมีเยอะ
ค่ะ มีเยอะเดี๋ยวเราก็จะ
นะก็อย่างเช่นเถียงพ่อเถียงแม่มันไม่ได้อยู่ในศีลข้อไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันบาปนะ
แล้วก็แต่มันก็บาปเหมือนกันสูบบุหรี่จริงๆก็ไม่ได้อยู่ในศีลข้อไหนแต่ก็อาจจะบาปบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเมื่อกี้นรกของสุรานี่ลืมเล่านะพูดถึงนรกแล้วก็ลืมเพราะว่าดูวิญญาณวิญญาณหนึ่งก็เห็นกลิ่นเหล้ามาเลยมองชื่อโหกลิ่นเหล้าหึงเลยคือตายไปแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนเรียกวิญญาณเข้ามาดูกลิ่นเหล้าหึงแล้วก็เห็นภาพเขาในนรกเนี่ยว่าโดนกอกเงี้ยมันแก้วใหญ่กว่านี้นะโดนกอกน้ำร้อนเนี่ย
ค่ะ ลงปาก
โดน เออแล้วบางคนก็บางวิญญาณก็นั่งกินถ่านหินเล่นคิดว่าเป็นขนมแล้วก็กินไปร้อนไปก็ก็คือจะมีความทรมานมากในเรื่องของในเรื่องของคือแต่ก่อนตัวเองตอนที่เป็นมนุษย์อยู่ตัวเองก็ทำผิดศีลไว้เยอะในข้อข้อสุราแล้วตายไปก็จะต้องเนี่ยต้องโดนลวกปากก่อนเลยตอนแรกต้องเจอถ่างปากฮะอยากกินนักใช่ไหมเอาไปเลยน้ำร้อนลวก
อืม ให้กินเข้าไป
<laughs> ลวกไส้ลวกอะไรแล้วจะทำให้เชื้อกรรมมันหมดเร็วๆนะแสดงว่านายนิริยบาลนี่เขาหวังดีไงอยากจะให้กรรมมันหมดเร็วๆนะ
ค่ะ
<laughs> นั่นเอง <laughs> จะได้แบบขุดลอกเชื้อชั่วให้ออกไปให้หมดเออแต่หลายคนนี่ทำผิดมากกว่าห้าข้อต้องเออหลายคนถามไงถ้าถ้าเกิดท้องข้อหนึ่งสองสามจะต้องตกกระทะทองแดงแล้วไปปิดต้นงิ้วก่อนหรืออะไรก่อนดีเออก็คือมันต้องใช้ทีละขุม
ค่ะ ต้องเป็นแบบเพราะนรกมีนรกมีตั้งหลายขุม
ทีละขุม อ๋อใช่ใช่ใช่คือคือถ้าเกิดทำมาหมดเลยห้าข้อเนี่ยก็สมมติว่าปีนต้นงิ้วเสร็จแล้วทำสุรามาด้วยก็ต้องลงไปกอกสุราต่อทำกอกสุราต่อก็ไปฆ่าคนมาด้วยก็ต้องลงไปโดนหั่นอีกก็หมุนเวียนไปอย่างเงี้ยถ้ามันทำหลายข้อ
ค่ะ เออ
<laughs> เออนั่นนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่คนที่ทำหลายข้อมักจะเป็นหลายโรคอะโรคนู่นโรคนี่โรคนั้นโรคนั้นงานเงินช็อตปัญหาครอบครัวมันจะมีหลายเรื่องตามมาก็จะมาจากหลายกรรมไม่ใช่กรรมเดียวอาจจะไม่ใช่ชาติเดียวก็ได้ก็จะเป็นงั้นนะครับอันนี้ก็ขอสรุปก็มีประการราชนี
สังเกตตัวเองด้วย ค่ะ ค่ะ อ่า
อืม
บอกคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยว่า เอ่อ อาจารย์แบงค์เนี่ย ถือว่าเป็นอาจารย์ที่อายุน้อยมาก เป็นน้องตุ๊กตาซะอีก เอ่อ หลายคนไม่ทราบว่าทำไมอาจารย์แบงค์ถึงมองเห็นไหม
เพิ่งทำบัตรเอง อ่ะ
ทำไมอาจารย์แบงค์ถึงมองเห็นในเรื่องของวิญญาณ แล้วก็สามารถที่จะสัมผัสตรงนี้ได้ หลายคนก็ให้การดูถูกดูแคลนเยอะ แต่ว่ารวมถึงตัวตุ๊กตาเอง ในวันแรกที่ต้องรู้ว่าจัดรายการคู่กับอาจารย์แบงค์นี่ตอนนี้ก็ทำมาจะสองปีแล้วเนาะ ก็วันแรกที่เห็นก็มาทำอะไร เด็กคนนี้มาทำอะไร ยอมรับค่ะว่าดูถูกคือเป็นคนทำอะไรแล้วยอมรับตลอดนะคะ จะไหวเหรอ คือเรามองว่าคนที่จะมีญาณที่จะมองเห็นอะไรตรงนี้เนี่ยเขาจะต้อง
อืม
ดูมีอายุ จะต้องมีฟอร์ม จะต้องมีมาด แต่อาจารย์แบงค์เนี่ยเหมือนเด็กคนหนึ่งอะค่ะ เขาก็จะมีความเป็นแบบ ไอ้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ของเขา แต่ เราก็ไม่เชื่อจนกระทั่งแบบ ได้ทำรายการแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนเลือก เอส เอ็ม เอส ที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งขึ้นมาตลอด เราก็จะเลือกว่าคนคนนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็รวมถึงประสบการณ์ที่ได้เห็นวิญญาณ พร้อมๆกับอาจารย์แบงค์ คือทำรายการกับอาจารย์แบงค์เนี่ยแล้วก็ไปเจอ บางทีเห็นก่อนอาจารย์แบงค์ ไม่รู้ว่ายานอาจารย์แบงค์กระเด็นมาโดนตุ๊กตาหรือเปล่าเลยทำให้พอดีว่าทำรายการส่งวิญญาณด้วยกันด้วยอีกรายการหนึ่งก็เลยทำให้รู้สึกว่า สิ่งที่หลายๆคนอันนี้พูดเนี่ยคือไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเชื่อนะคะ ตุ๊กตาก็เป็นคนไม่เชื่ออะไรเหมือนกันแล้วชอบลองของถึงได้เออลองกับอาจารย์แบงค์สักตั้งหนึ่งซิจะเป็นยังไงอาจารย์แบงค์ปลอมหรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่าเพราะถ้าหลอกลวงก็กะจะลุกขึ้นมา
การคอ
<laughs> แล้วก็ปรากฏว่า เขาสิ่งที่เขาพูดพูดถูกหลายอย่างมากๆในในทุกเรื่องของทุกคนบางคนนี่น้ำตาไหลออกมาเลยค่ะตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องแบบดูทำไมกรรมตอนแรกเราก็คิดนะคะกรรมมันแก้ไม่ได้อ่ะอาจารย์แบงค์ก็บอกว่ากรรมแก้ไม่ได้ใช่แต่บรรเทาได้และถ้าเรารู้ แล้วเราก็ไม่เชื่อเราเราเราค้านในใจตลอดว่าไม่จริงหรอกคนมันตายไปแล้วอ่ะจะมานั่งบอกว่า เอ้ยเขาอยู่นรกเขาสวรรค์จนกระทั่งได้ทำรายการด้วยกันแล้วก็รวมไปถึงคุณยายของตัวเองด้วย อย่างอย่างเคสที่มีพี่บูเนาะตอนนั้นที่ดู
อ๋อใช่ใช่ใช่
พี่เออเป็นพี่พี่คนหนึ่งที่สนิทกันนะคะเขาก็เพิ่งไปทำบุญมาเราไม่รู้อาจารย์แบงก์ก็ดู
ทำบุญให้พ่อด้วยใช่ไหม
ใช่อาจารย์แบงก์บอกว่าเขาขยำกระดาษออกมาอันนี้เล่าให้เป็นให้ฟังหลายคนจะได้เออเข้าใจในตัวอาจารย์แบงก์อะค่ะตุ๊กตาไม่อยากให้คนเราแบบมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของอายุว่าคุณจะอายุมากอายุน้อย แต่ถ้าคุณมีญาณวิเศษหรือคุณเป็นสิ่งที่ที่ที่เขากำหนดมาแล้วว่าคุณจะมีสิ่งนี้แล้วลงมาช่วยคนเนี่ย ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอันนี้ขอเล่าเพราะว่าตุ๊กตาจะไม่โกหกอะนะคะสิ่งไหนที่ได้เจอก็จะจะบอกว่าเจออาจารย์แบงค์เนี่ยบอกว่าเห็นจากในกระดาษของของพี่คนนี้ว่าเขาเนี่ยเป็นรูปประตูโบสถ์
อ๋อเขาทำถึงพ่อก่อนตอนแรก
อ่าตอนแรกเขาถามว่า
ว่าวิญญาณพ่อเป็นยังไงบ้างใช่
เขาถามว่าพ่อเป็นยังไงอาจารย์แบงค์ก็บอกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออพ่อคุณอยู่ตรงนี้นะตรงประตู
อ่าอ่า แล้วเห็นเป็นรูปประตูลาย
อ่าเห็นเป็นลายกระหนกบอกเป็นลายกระหนก
ลายเทพนมอย่างงี้ <laughs> แล้วกนกแล้วเป็นเทพนมใช่
อ่า เขาก็ร้องไห้ออกมาเลยเพราะเขาเพิ่งไปทำบุญเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถวายประตูอันเนี้ยค่ะ ให้กับทางวัด ซึ่ง